AI แต่งเพลงได้ เขียนบทความได้ ตัดต่อหนังได้ งานด้านความคิดสร้างสรรค์กำลังจะถูก AI แทนที่เรื่องนี้จริงหรือไม่ ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ เราคุยกันว่า AI จะเข้ามาแทนงานคนส่วนไหนบ้างเราก็เห็นไปแล้วนะคะว่างานที่ใช้ทักษะเฉพาะทางหลาย ๆ อย่างเนี่ยก็มีมิติที่ AI เข้ามาทำหน้าที่แทนแล้ว เราจะมาพูดถึงมิติงานที่เกี่ยวกับด้านความคิดสร้างสรรค์กันบ้างนะคะ เราพูดกันเสมอนะคะว่า AI สู้คนไม่ได้ในเรื่องความคิดสร้างสรรค์ แต่ว่าปัจจุบันค่ะมี AI ได้คืบคลานเข้ามาในวงการนี้แล้วเหมือนกัน เริ่มจากงานสาย production ค่ะ งานปกติสายนี้นะคะเป็นงาน craft ค่ะ ลองคิดดูว่ากว่าจะได้ผลงานออกมา 1 ชิ้นหนัง 1 เรื่องหรือคลิปสัก 1 คลิปเนี่ยนะคะต้องมีการเขียนบทเรียงเนื้อเรื่องใส่ storyboard mood board โอ้โหปรึกษากันเต็มที่ถ่ายทำตัดต่อใส่ sound effect ขั้นตอนแบบเยอะมากๆนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาก็มีการเอา AI มาช่วยในส่วนของการตัดต่อค่ะ เริ่มจากระดับภาพยนตร์ก่อนค่ะ 20th Century Studios เนี่ยนะคะเขาได้เอา IBM Watson ซึ่งก็เป็น AI ของฝั่ง IBM เนี่ยมาทำการตัดต่อ trailer หนังสยองขวัญเรื่องมอร์แกนค่ะ โดยวิธีการของเขานะคะ คือเขา train AI เนี่ยให้เรียนรู้ข้อมูลจากภาพยนตร์แนวเดียวกันกว่า100เรื่อง จนเข้าใจเรื่องของฉาก อารมณ์ โทนสีลำดับการเล่าเรื่องแล้วก็อื่นๆนะคะว่า pattern มันน่าจะเป็นประมาณนี้แหละ ที่จะทำให้ trailer เนี่ยน่าดูปังแล้วก็ไปนะคะ จากนั้น AI ก็คัดเลือกฉากที่ดีที่สุดออกมายำเป็น trailer หนึ่งตัว ซึ่งดูผลงานแล้วเนี่ยโอ้มันก็ดูน่ากลัวจริงๆนะคะแทบไม่เชื่อเลยว่า AI เป็นคนทำสิ่งนี้ค่ะ และที่เด็ดเลยเนี่ยคือเวลาในการใช้ตัดต่อค่ะ ปกติถ้าใช้คนเนี่ยตัด trailer กว่าจะอันนี้มันมีเวลายิงสั้นๆใช่ไหมทำยังไงให้น่าดูที่สุด อาจจะใช้เวลา 10-30 วันนะคะ แต่ว่า AI โดย IBM Watson เนี่ยใช้เวลาตัดแค่วันเดียวเท่านั้นค่ะ ส่วนในระดับ User ค่ะ ก็มี AI มาช่วยในการตัดต่อเหมือนกัน อย่างที่หลายคนอาจจะเคยผ่านตากันมาบ้างนะคะ แอป Quik ของ GoPro มี footage มาเขาก็จะยำยำยำปึ่งเป็นวิดีโอสำเร็จ 1 ตัว หรือว่ามีแอปที่เฟื่องเคยใช้ตอนที่ต้องไปต่างประเทศเองแล้วตัดคลิปไวๆลงอะไรเงี้ยก็คือ Magisto นะคะ อันนั้นก็พอใช้ได้ หรือว่าอย่างใน iPhone หรือว่าใน Android หลาย ๆ ค่ายนะคะ ในอัลบั้มรูปเขาเองเนี่ยก็มีฟีเจอร์ที่ทำให้เราสามารถสร้างวิดีโอขึ้นมาได้ตามหน้าคนก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเลือก footage ทั้งภาพวิดีโออันไหนก็ได้ที่เราอยากได้ เลือกความยาวของคลิปนะคะ แล้วก็เลือก mood ที่เราอยากจะให้มันไป จากนั้นค่ะ AI ก็จะประมวลผลออกมาเป็นคลิปวิดีโอ 1 ตัวเสร็จสรรพใส่เพลงให้เรียบร้อยเลยค่ะ แต่ว่าพอไป zoom in ดูข้างในนะคะ การตัดต่อวิดีโอประเภทนี้ก็คือเป็นวิดีโอประเภทแบบ basic วิดีโอสั้นๆนะคะ ที่อาจจะแบบไม่ต้องการเนื้อหามาก เน้นแบบความสวยงาม เน้นดนตรีนำเน้นแบบไฮไลท์นิดๆหน่อยๆ ถ้าเป็นคอนเทนต์วิดีโอประเภทที่แบบเน้นเนื้อหาหนักๆ แบบที่เรากำลังดูอยู่ตอนนี้ AI ยังไม่สามารถทำได้นะคะ เพราะนี่คือความสามารถระดับสูงนะคะ ต้องแบบใส่ insert ใส่ mood อะไรที่แบบAI ยังไปไม่ถึงค่ะ 2 ค่ะ งานสายดนตรี กว่าเราจะได้เพลงเพลงหนึ่งมาเนี่ยนะคะ ต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์หลายมิติเทคนิคชั้นสูงหลายอย่างนะคะ ในการแต่งเนื้อร้องทำนองความรู้ทางด้านดนตรี แต่ว่ามีการเอา AI มาช่วยในส่วนนี้แล้วค่ะ ซึ่ง AI เข้ามาช่วยในส่วนของการแต่งทำนองเพลงค่ะ โดย AI นะคะเขาก็จะเรียนรู้จากเพลงประเภทต่างๆ ตั้งแต่ Dance Disco Pop ไปจนถึงคลาสสิก จากนั้นเรียนรู้ถึงจุดหนึ่งนะคะ AI ก็จะเลือกจังหวะโน้ต คอร์ด ความยาว แล้วก็แต่งขึ้นมาเป็นทำนองเพลงใหม่ได้เองค่ะ บริษัทใหญ่อย่าง Google นะคะ ถึงขั้นทำโปรเจกต์ magenta ค่ะ เป็น AI เพื่อสร้างสรรค์งานศิลปะและก็เพลงขึ้นมาโดยเฉพาะเลยล่ะค่ะ หรืออย่างสตาร์ทอัพก็มีเหมือนกันนะคะ ชื่อ aiva อันนี้เนี่ยเขาก็มีการเอา AI มาช่วยแต่งทำนองเพลง Soundtrack เพื่อส่งให้กับลูกค้า ฟังแล้วก็เฮ้ยเพราะอยู่นะ แล้วศิลปินมีมุมมองต่อเรื่องนี้ยังไงนะคะ เฟื่องมีโอกาสได้ไปดูสารคดีของพี่ซีฉัตรปวีมานะคะ เรื่องเกี่ยวกับ AI ศิลปะและความสมบูรณ์แบบ มีประโยคที่พี่โอมค็อกเทลพูดไว้แล้วเฟื่องรู้สึกว่าเออ อันนี้ดูใช่นะคะเขาบอกว่าการที่ AI แต่งเพลงเพลงหนึ่งขึ้นมาได้เนี่ยมันเกิดจากการเรียนรู้ซ้ำๆใช่ไหมคะ ดังนั้นเพลงที่จะได้ออกมาก็คงเป็นได้แค่เพลงที่ดีเพลงหนึ่ง แต่ว่าจะไม่ได้เป็นเพลงที่แบบ break through นี่คือเพลงที่แบบสร้างสรรค์จากไอเดียใหม่ของมนุษย์แล้วไปแบบนั่งอยู่ในใจคนได้จริง ๆนะคะ ซึ่ง AI นะคะจะแต่งเพลงได้เก่งได้เร็วแค่ไหนเนี่ยก็ยังขาดความรู้สึกของความเป็นคน feeling ในการแต่งเพลงออกมาจากอารมณ์เหงาเศร้าที่แบบเป็น inner ของมนุษย์อยู่ดีค่ะ ใครสนใจก็ไปดูเพิ่มเติมได้ที่เพจพี่ซีนะคะ See Me Again ก็คือยาวมีหลายคนมาพูดถึงเรื่องนี้เลยค่ะ น่าสนใจค่ะ 3 ค่ะ งานข่าวและงานเขียน การที่จะเขียนผลงานขึ้นมา 1 ชิ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข่าวบทความนิยาย นิทาน ต้องอาศัยทักษะทางภาษานะคะ ใช้ภาษาให้สละสลวย มีการเรียงเนื้อเรื่องที่โอเค follow ง่าย แต่ว่าในยุคนี้ค่ะที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย ต้องอาศัยความเร็วในการนำเสนอนะคะ บางครั้งใช้คนเขียนก็อาจจะไวไม่ทันใจ AI ก็เข้ามาช่วยในส่วนนี้ค่ะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าหลาย ๆ ข่าวที่เราอ่านกันของสำนักข่าวต่างประเทศเนี่ยใช้ AI ในการเขียน ยกตัวอย่างเช่น Bloomberg 1 ใน 3 เลยค่ะของข่าวของเขานะคะใช้ AI เห็นชัดๆเลยเนี่ยคือข่าวด้านการเงินแล้วก็หุ้นค่ะ AI เนี่ยมีความสามารถนะคะในการแยกแยะแล้วก็ย่อยข้อมูลทางการเงินที่มีเนื้อหายาวเหยียดออกมา และสามารถดึงข้อมูลสำคัญขึ้นมาเขียนเป็นข่าวได้ในทันทีนะคะ ซึ่งในขณะเดียวกันถ้าเป็นแบบเรื่องเกี่ยวกับการเงินใช่ปะกว่ามนุษย์จะนั่งเขียนโหต้องไปศึกษาหรือค้นหาข้อมูลใช้เวลาเป็นชั่วโมงชั่วโมงนะคะ แต่ว่า AI ทำได้เลยเร็วมากๆ ไม่ใช่แค่ข่าวในวงการการเงินเท่านั้นนะคะ แต่ว่าพวกข่าวที่ต้องอาศัยการอัปเดตไวๆทันต่อสถานการณ์ทันทีเนี่ย AI ก็สามารถทำได้ทันทีค่ะ เช่นข่าวกีฬา โยนข้อมูลให้เขาปุ๊บทำข่าวออกมาได้ปั๊บไวมาก ๆ ค่ะ หรืออย่าง BBC เองนะคะ ก็เคยมีการเอา AI มาช่วยเขียนข่าวเรื่องผลการเลือกตั้งทั่วประเทศทำให้มีบทความแล้วก็ข่าวออกมาพร้อมกันในชั่วข้ามคืนได้ ซึ่งถ้าเป็นคนเนี่ยไม่มีทางที่จะทำได้เยอะขนาดนั้นและเร็วขนาดนั้นได้เลยค่ะ งานเขียนสายภาษาสวย ทางนักพัฒนา AI เขาก็ซุ่มทำเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะคะ อย่าง OpenAI นะคะก็เป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงทางด้านนี้นะคะ เขาก็ออกมาบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเขาได้สร้าง AI ที่เขียนภาษาได้อย่างเป็นธรรมชาติแล้วชื่อ GPT-2 แล้วก็ปีนี้เองค่ะ เขาก็พัฒนาตามมาติดๆนะคะ GPT-3 เป็นอีกหนึ่งเวอร์ชันแล้วก็เพิ่งเป็นข่าวดังไปเองนะคะ ว่ามีนักศึกษาเนี่ยใช้ AI ตัวนี้ในการเขียนบทความแนวแบบ Life Coach นิดนึงขึ้นเป็นอันดับหนึ่งของบทความในเว็บแนวพัฒนาตัวเองเลยนะคะ แล้วว่า AI นะคะสามารถเขียนภาษาได้เนียนมากจนคนแบบจับไม่ได้ว่าเนี่ยไม่ใช่คนเขียนนะแต่เป็น AI เขียนแบบเข้าไปอ่านเยอะเลยล่ะค่ะ มิตินี้เหมือนจะดีแต่ก็น่ากลัวเหมือนกันว่า AI จะสร้างข่าวปลอมเข้าสู่โลกอินเทอร์เน็ตเยอะหรือเปล่า เดี๋ยวหาโอกาสมาเล่าต่อในครั้งหน้านะคะ ดังนั้นโดยสรุปแล้วนะคะ ส่วนตัวเฟื่องคิดว่า AI ในมิติของงานด้านความคิดสร้างสรรค์เนี่ย AI จะเข้ามาช่วยเราค่ะในการสร้างของที่เป็นแบบซ้ำๆๆๆเป็นร้อยๆอย่างร้อยๆแบบมาให้เราที่เป็นมนุษย์ที่มีความเป็นมนุษย์นี่แหละค่ะ เลือกอีกทีว่าอันไหนใช่ อันไหนแบบแบบเนี้ยมนุษย์ด้วยกันชอบ อันไหนควรจะไปปรับแต่งต่อนิดๆหน่อยๆ ก็มาช่วยทุ่นแรงของเราไปได้นะคะ และถ้าถามถึงในเชิงคุณค่าของผลงานนะคะ เนื่องจาก AI เนี่ยก็สร้างจากการเรียนรู้สิ่งซ้ำๆเป็น pattern เดิมๆ พอเกิดของใหม่ออกมาก็อาจจะเป็นแบบ pattern ที่มีกลิ่นอายแบบที่ได้บอกไปว่าอาจจะไม่ได้แบบ breakthrough แบบนั้น ซึ่งการผลิตผลงานหรือว่าชิ้นงานแบบนี้เนี่ยนะคะ จะเหมาะกับงานสายที่เป็นแบบเพื่อการค้าสุดๆ เลยเน้นเยอะๆ เร็วๆ เหมือนกัน pattern คล้ายๆ กันประมาณเนี้ยโอเค แต่ว่าในอีกมิติหนึ่งงานประเภทที่เป็นแบบ craft handmade unique แล้วก็จะมีความที่แบบใช้คนแล้วมีชิ้นเดียวในโลกเนี่ยจะ limited มากขึ้น แล้วก็อาจจะมีมูลค่าสูงขึ้น และเฟื่องเชื่อว่าคนจะโหยหาสิ่งที่เป็นมิตินี้แตกต่างมีเอกลักษณ์ของฉันมากกว่าที่แบบนี่มันก็เหมือนเหมือนกันนี่นา ดังนั้นไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร สายงานไหนมีสิทธิ์ที่จะโดน AI เข้ามาได้ทั้งสิ้น แต่แน่นอนค่ะ AI ไม่ได้แทนได้ทุกฟังก์ชัน เขาทำได้แค่บางอย่างเท่านั้น ดังนั้น episode หน้าค่ะ เราจะมาคุยกันว่า เอ๊ะ แล้ว skill set ประมาณไหน หรือมันคือท่าไหนที่แบบเราจะต้องหนีไปเพื่อให้ AI ไม่มาทำงานแทนเรา แต่ AI เป็นผู้ช่วยเราแทน เดี๋ยวต้องมาติดตามกันนะคะใน Dance the Future Season 2 ค่ะ
และรายการ Dance the Future ของเรานะคะ จะขอปรับเวลาในการมาเจอกันให้เว้นห่างกันสักนิดนึงจะได้เต็มอิ่มกับทุกคอนเทนต์นะคะ ปรับเป็นทุกวันพฤหัสที่ 1 แล้วก็ 3 ของเดือน 2 ทุ่มมาเจอกัน แต่ว่าทุกพฤหัสนะคะ เราก็จะยังมี Faster Future Content Future Future มาให้ติดตามเช่นเดียวกัน ดังนั้นเรื่องอนาคตต้องที่LDA World เลยนะคะ See First ไว้ได้ค่ะ สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมไปจอยกันค่ะ ตอนนี้กลุ่มกำลังเติบโตเลยนะคะ Think Future ชุมชนคนทันโลกอนาคตคุยสนุกเลยล่ะค่ะ เจอกันในกลุ่ม Facebook นะคะ แล้วก็ Dance the Future 2 ทุ่มพฤหัส บ๊ายบายค่ะ